สวัสดีจ้าพี่น้องมันเก็บพพิกกันจะเหมือนนี้เก็บพพิกอีกแล้วเพราะว่าพพิกแบบเริ่มซุกอีกแล้วจะ้ะกันเก็บออกมาเดิมจะเหมือนเดิมอาเก็บพลนผลิตจะพี่น้องเก็บวนไปเก็บวนไปทำสวนผักสวนขั้วจะพี่น้องผักสวนขั้ว พีก่ก่ผักสวนครัวนี่จะ้ะักสวนครัว อากาศห่อนจะแน่เลได้กินหาอากาศห้อน,อนจะพี่นอน

Good. They're good. I brought them down yesterday that you guys went around. It was at the baby school. Oh, we helped Arnie put up a uh, deer tent, about 160 yards worth, and anyway, uh, one mushroom, one, two, three, six. There's a mushroom festival, I think, I guess, in another องฝรั่งคุยกัน 민 <놀람> ได้เก็บไปเรื่อยๆข้างในจ้ะเก็บเม็ดยาี้ยวมะเหลี่ยมจ้ะมาเนี่นี่จ้ะเม็ดยาวได้๋ยวซ้ำนี่หน่อจ้ะเนาะเดี๋เคืองตะก,กานี่จ้ะบางทีนี่ก็จะมาเก็บเม็ดเม็ดน้อยแม่จ้ะเม็ดน้อยตัวน,นี้สงสัยสิเป็นอนี่แน่ไรจ้ะพริกแดงกินดาแม่จ้ะ กเกิมเก็บมึงเน่จะ้ะข้างในเขาเลยจ้ะพี่น้องข้างในใต้ต้นเขาใต้ต้นเขาก็เย็ยนอยู่ได้จ้ะพี่น้องใต้ต้นนี่สิโอ้ยไอ้แบะต้เมทีเปิดประตูกวามันสีเย็ยนเปิดประตูจะ้ะันก็เลยเย็ยนเห็นไหมจะ้ะเก็บไป,ปฟังฝรั่งคุยกันไปน้ำ วันนี้ข้างบนเก็บเก็บพริกจ้ะวันนี้เก ouais, ็บพริกวันนี้จังน้อยเกษดิเก็บหมดเด้อจ้ะนี่บ่เขียวบ่วเขียวบ่แดงเก็จังน้อยนี่ประมาณคนเดือนพฤศจิกายนปลายเดือนตุลาฯนี่แหละเกษดิเก็บหมดนี่จ้ะ ไปเดือนตุลาเนี่ยแหละจ้ะพฤศสกีกาก่อนพฤศสกีไอ้ต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยจ้ะบัวแดงบัวเขียวต้องได้เก็บหมดจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เก็บเก็บแดงเล่จ้ะก,ก็เอาไว้อีกให้เขาเขียวมุ่นดีเขาเขียวก็ให้เขาแดงอีกเนี่ยนะมันยังมีเวลาอีกอยู่จ้ะเก็บออก เก็บผักกินเอาสิอืมดอกแข็งข้างในผุ่นใส่หมุนหมุนเก็บได้จ้ะพี่น้องข้างในเพราะว่าแดงลายอะไรจ้ะขังในก็เลต้องได้เก็บออกเก็บผัก มุนแดงนี่สงสัยรอบนี่ไม่ที่จะเอาไปตากอยู่จ้ะแต่ว่ารอบหนาคือสีตากบ่ได้ยจะพี่น้องรอบหนาคือสีได้เซคแข็งเนี่ยสีได้ตากแต่รอบนี่ตากกับสีตากผสมกันไปโลดเลยจ้ะกับพริกเงวพริกหยางมาจ้ะเริ่มแดงถ้าเข้าได้แดงแล่ะมันก็นสะแดงแบบเรื่อยๆอ่ะจ้ะต้อง ค่อยทยอยเก็บออกแดงเรื่อยๆอเก็บข้อออกอืมจ้ะเต็มเลยจ้ะผุนข้างในผุนก็ไมทิวสิเดมุนเนยจ้ะเดี๋ยวไมทินี่จะพี่น้องวนที่เก็บได้เนี่จ้นะเนาะมันจะเป็นผิ่สองพันอยู่ดอ้วจ้ะมวยญ่มวยเง่า จะก่ม้วนมน้อยๆจ้ะม้วนไมน้อยๆกระดังแดงบ่ที่นี่ก็ใช้ไปตากแม่จ้ะบางงวยก็ยังแดงบ้านดีๆบันไดก็เก็บไปม้วนนี่ใช้เอาไปตากแต่ว่าไอ้รอบต่อไปนี่สูงใส่สิริแซ่แข็งจ้ะตากกันรอบนี้เพื่อมันแบบว่าเพื่อมันได้ได้ไวเ้เฮ็ดแบบว่ากินแห้งแมจ้ะได้ไวค้ครัว ดู้ว้แบบเวลาเขาอยากตำพีกแข้งสินะเมื่อนี้จะตากเลยจ้ะแต่ว่าตากนอกบ่ได้เพราะว่าอากาศมันเริ่มชื้นเลยจ้ะเดี๋ยวเขาจะเน่าเม่จ้ะพี่น้องนี่ไม่ขอต้องเอาอไปตากพึ่งไว้ในบ้านเลยจ้ะพึ่งในบ้านเพราะว่าเป็นอย่างวัตถิในบ้านนะ่ะเพราะว่าในบ้านมันมีแบบวา่ามีเครื่องทํำควบอุ่นล่ะมันแบบว่ามันมีล่มเลยจ้ะมันมีเอนะแต่ว่าอยู่นีมันบม่มีเอล่ะมันมันเสียให้มันชื้นนะ ชื่นแล้วก็จะเน่าไม่จะเนี่ยได้ซ้ำนี่หละจ้ะไปเคืงตะกาหนึ่งก่แต่เป็นเพีิกสองอย่างสองอย่างสองพันเสียมเยมเย่าวน่าจะหลายแน่ยอยู่จ้ะพระวานมันสุกก่อนเขาสุกก่อนจะพี่น้องไปเลยด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า